สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทั้งหลายทั้งแหล่ มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ห้ามีนานะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเรา จะต้อง ไปเอางัวขึ้นมานะครับ เอา การเอางัวมื้อนี้สิมีเหตุการณ์ใดบ้าง ไปติดตามกันเลย เอาพี่น้อง ดูนะ ค่อยคำลำแรงมาแล้ว ตะเวนกัน ลัดปลายไม้มาแล้ว เออ ค่ะกลางเว้นก็ฮ้อนนะ กลางเว้นก็ฮ้อน ค่ำมากก็อากาศก็ลดลง แต่ว่าก็ยังดีอยู่ว่า ต้นหมอกต้นไม้มันก็เขียวชอุ่มขึ้นบางมื้อสองมื้อ ฝนตกลงมาเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นไม้มัน ได้น้ำได้นุ่มได้น้ำได้ซุ่ม พอบ่แห้งแล้ง งัวควายก็พอได้กินหญ้าหญ้าโป่งเด้อพี่น้อง เออหญ้าโป่ง มันก็ เฮ็ดให้งัวพอได้เล็มหญ้าแต่ว่าก็อยากให้มันตกมาต่อเนื่องอีกจักบาท จักคราวอยู่ดอก มันสิได้มีหญ้า งัวก็สิพอได้เล็ม ซ้ำฝนตกลงมาห้วยอีกนะ ซ้ำฮอดยามเฮ็ดนาบ่แม่นหยังดอก แต่ว่าก็ลำบากแหล้วยามเฮ็ดนา เราก็บ่มีเดินแต่ว่าก็อาศัยว่า ลามนำทุ่งนำท่า ซี้ล่ะไอ้เจ๊ ลงมาเลี้ยงงัวบ่ ฮะ ลงมาเลี้ยงงัวเต นางพญาประจำหมู่บ้านเด้อพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน เอาไปไปไป มันแห้งฮ้อนอย่ามาเฟื่อกันหลาย อืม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  ไปลงมา หน่อยก็สิเอาขึ้นเมือแล้วได้ซุ่มนี่งัวซุ่มนี่ ขึ้นเมือแล้ว ไปค่ำลำแลง ลงมา เก็บงัวเก็บ ควายขึ้น เออบ่ต้อง นี่ดอก กินไป ไปกินไป ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งสา ว่าตอนนี้สภาพระดับน้ำเป็นจั่งใด อันนี้คือสาไต่ สาไต่ มันสิพอมีเห็นบ่ ขุดเอเล่บ่แม่นพี่น้องมายามเบิดแล้วบ่นี่ มิดอิมซิมอยู่นี่ มีแต่ปลาซิวน้อย ปลาใหญ่เขาเอาไปกินเบิดแล้ว เอาขึ้นเมื่อเลยบ่นี่ ไป ไปปล่อยบักเถิก โอ้ยร้อนร้อน อืม ดูนะ อืม มิดอิมซิมอยู่พี่น้อง สิเอาหยังมาว่ามีป่า ยามคืนแสงไฟคุณนึกว่ามันแสง นำเวทีหมอลำ หากินนำ อัน ทงคนมันถนัดแต่แท้ที่อันซุ่มหากิน หาอยู่หากิน หน้าผู้อื่นนี่ถนัดถนัด บ่ได้จงไว้เขาเจ้ากินน่ะ ของก็กิน ซื้อปลากิน อืม ขโมยก็มาจกเอาปลาอยู่สาไปกิน <laughs> โอ้ชีวิต อมิตรภพ อืม ปล่อยงัวบักเถิกก่อน สิปล่อยงัว อันต้นนี้ลามอยู่บ่นี่ นี่ ติ ลามแต่ซุ่มใหญ่นี่แหละติ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บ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  เอาไป อันของแข้งของขาเจ้าของก็แข็งแข็ง ของคักขนาดเลยพี่น้อง บักอันนี้หัวหน่อยก็ดี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาไป ไล่มันเนี่ยนั่ง มันสิกินนั่น นั่นน่ะ มันสิกินใบ ไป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 ขึ้นมา หญ้าก็กำลังปง เอาไปแห้ง เอาเล่มจักบาท เฮ้ย องค์กระซ้ำนี่ล่ะพี่น้องหญ้าเนาะ มัน แห้งมันแล้ง อืม เอา เล่ม สร้างมันได้ขึ้นเมื่อ ไปไปไป สมมติจอบกินแต่ใบอันนี้บ่ได้เด้ จอบกินแต่ใบอัน ยางบ่ได้เด้ อืม มามามา ขึ้น ขึ้นเมื่อล่ะ ขึ้นมากินยากินน้ำบ่ กินน้ำไหมกินน้ำไหม กินน้ำไหม น่าจะกินนะ ร้อนๆอย่างนี้กินน้ำสักหน่อย นะนะ บกลงไปหลายแล้ว กินน้ำกินใน ก่อนเขาคอเขาลัก ก่อนสิไปกินมาม่าแห้ง มาม่าแห้งมื้อนี้เหลือสี่ก้อน โอ้จักสิไปได้มาแต่ไสล่ะ ไปซื้อทางใดพี่น้อง มาให้งัว เอาไปมา โอ้ย ไป มามามา มามา ตามมา ตามมาตามมา อืม โอ้ ทั้งเครื่องกับวุ่นวายอยู่ อืม งัวกับพ่องัว อืมอืมอืม สาวนี่สิออกลูก ย่างซ่าแล้วหนักท้องเรา <laughs> หนักท้องเราแล้วหนักท้องเรา เออ อืม อ่ะ เข้ามาเข้าคอก เข้าคอกเข้าหลักกัน โอ้ฮ้อน เมา เมา เดี๋ยวสี่ห้าก้อนก็เอาแม่นบ่ ติ สั่งแล้วบ่ สั่งแล้วบ่ นำผู้ใด โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนร้อนร้อน อ่ะพี่น้อง หลังจากเอางัวเอา หมอเขาหลอกเขาลักแล้วก็ เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย ตะเว้นคำข่อยร้อยแรงพอดีอ่ะ ตะเว้นคำข่อยร้อยแรงพอดีเห็นบ่นะ หอมดอก อัน หอมเป็นคิ้ว หอมดอกยาง นะฮะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากแหน่เด้อผู้ใดรับชมก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ พอได้ให้ช่องน้อยๆนี่ เติบโตนำเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องขอฝาก เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ